ก็โด่งดังอย่างมากนะฮะบนโลก TikTok สำหรับเพลงที่ชื่อว่า ผมละอื้มตะละลองต่องแต่ง ชอบพรศักดิ์ส่องแสงนะฮะ หลายคนเนี่ยจำได้ครับกับเวอร์ชั่นนี้นะเขาเรียกว่าเวอร์ชั่นภาษาอีสาน แต่เวอร์ชั่นต้นฉบับที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นของศิลปินที่ชื่อว่า JV JARVIS ครับ แล้วก็เนื้อร้องเนี่ยก็คนละแบบกันกับเวอร์ชั่นอีสานนะฮะ เนื้อร้องในท่อนฮุกที่บอกว่าผมละอื้มกะละลองตองแตงเนี่ย ต้นฉบับเขาร้องเป็นภาษาอังกฤษนะฮะเขาร้องว่า I got that rack on rack
ผมอะกระแรกสอนแบกผมแบกเงินมาสองแขกผมอะ
นะฮะแต่ร้องเร็วๆอะฮะ I got that rack on rack แล้วพอเวอร์ชันภาษาอีสานก็มาแปลงเป็นกะละลองตองแต่งก็ฮาๆกันไปปั่นๆกันไปครับ ส่วนในคำว่า I got that rack on rack เนี่ย ใน Translate นะฮะผมก็แปลใน Translate นั่นแหละฮะมันแปลว่าชั้นวางบนชั้นวางพวก rack ชั้นวางของเงี้ยมันน่าจะเป็นศัพท์ที่แบบดิ้นได้อะไรของเขาน่ะผมก็ไม่ค่อยรู้นะผมก็แปลชั้นวางบนชั้นวางนะ ถ้ามาร้องในเวอร์ชั่นภาษาไทยแล้วร้องว่าผมละอื้มชั้นวางบนชั้นวางมันก็คงจะแปลกๆนะฮะก็เลยต้องกลายเป็นกะละลองต่องแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสงนะฮะมาเคลียร์นะครับเพราะเจ้าของเพลงที่แท้จริงเนี่ยเขาคือเด็กหนุ่มที่ชื่อว่า JV จาวิทนะฮะหัวแดงเนี่ยฮะส่วนเวอร์ชั่นปันๆก็คงจะเป็นของผู้ใหญ่อาร์ตอามูสิกะดะ
ผมอะกะละเลงต่องแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสง ผมอะ
นะฮะก็มาทำเป็น MV ปั่นๆแล้วก็เวอร์ชันอีสาน แล้วก็ที่กำลังฮิตบน TikTok ก็เป็นเวอร์ชันอีสานนี่แหละฮะท่อนที่คนจำได้ก็ลองต่องแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสงนะฮะแล้วท่อนอื่นๆก็ อะไรมั่งเนี่ยแหมจำไม่ได้เหมือนกันครับผมละอื้มกะละลังตังแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสงผมละอื้มไถนาเบิด เบิด200,000ได้ดอกเบี้ยมาเป็นของแถมผมละอื้มหวานแหอยู่กลางแดดหวานจังใดกะบะแดก ผมละอื้ม เมื่อบ้านยามเข่าแรงบัดสุดท้ายมีแต่ป่นแมงแคงก็คือเป็น เนื้อเพลงที่ผสมกับวิถีชีวิตแบบอีสานนะฮาฮาดีก็กำลังฮิตบน TikTok นะฮิตมาสักพักแล้วแหละผมก็ตามเขาไม่ค่อยทันเหมือนกันครับยังไงให้กำลังใจผมหน่อยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victor Victor กันหน่อยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง